วัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงปารมิตาชาติกุลนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอหลายๆอย่างนะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆด้วยนะคะ แต่ว่าก็ เราก็อาจจะต้องเผชิญกับอะไรด้วยค่ะ บางทีก็ต้องหกล้มลื่นเหมือนคุณย่าท่านนี้ใช่ไหมคะ
คะ
หกล้มลื่นแล้วเจ็บไหมคะ
เจ็บที่คะกระดูกหักนี่
อ๋อ ต้องเข้าโรงพยาบาลกี่วันคะ
3 วันกับ4 คืนค่ะ
อ๋อ 3 วัน 4 คืนนะคะ โอเคค่ะ
ค่ะ
แล้ว มีความรู้สึกว่า มันดีหรือเปล่าคะ
อ้าวดีได้ยังไงอ่ะเจ็บ นอนเจ็บอยู่ตั้งหลายเดือนเดินไม่ได้อะ
ค่ะ ก็เราอยากจะถามคุณ
หนูไม่เห็นเวลาตอนที่ย่า อาแทนกับอาแมนอุ้มไปนั่งเก้าอี้ตอนนั้น แล้วเสร็จแล้ว
พอดีอยากจะถาม ความรู้สึกว่า เวลาเดินเนี่ย เดินได้ ดีหรือเปล่า ชอบมันหรือเปล่า
ตอนไหนอะตอนนี้หรือว่าตอนแรกแรกอะ
ตอนที่ ตอนแรกๆ
ตอนแรกแรกเดินไม่ได้
ก็รู้สึกว่าตอนที่เริ่มเดินได้แล้วจะรู้สึกว่าตื่นเต้นหรือเปล่าที่จะเดินได้ดีใจใช่ไหมคะ
ดีใจ ค่ะ
ก็ ทีนี้ก็อยากรู้ว่าทีนี้พอเรื่องการแต่งกายเนี่ยเรา จะใส่เสื้อยังไง
อ๋อมันไม่เจ็บส่วนบนนี่ลูก มันเจ็บส่วนล่างที่กระดูกมันหักอ่ะ
อ๋อแล้วถ้าเกิดว่าเราใส่กระโปรงที่เป็นไม่ใช่ผ้าถุงล่ะคะ
ใส่กระโปรงไม่ได้ต้องใส่ผ้าถุง
อ๋อแล้วใส่เกงในได้ไหมคะ
มัน ยกขาไม่ขึ้นอ่ะ
ใส่เกงในได้ไหมคะ
ไม่ใส่กางเกงใน
อ๋อ ใส่ชุดชั้นในไหมคะ
เสื้อชั้นในใส่ได้
โอเคแล้วทีนี้เนี่ยเรื่องอาหาร
เรื่องอาหารก็กินข้าวต้ม ยายปิ่มก็ ซื้อข้าวต้มให้ทุกวันทุกวันทุกวันเออพรุ่งนี้กินข้าวต้มกันนะตอนเช้านะ
ค่ะทีนี้เนี่ยอยากจะถามว่า ตอนที่ไม่สบายเนี่ยชอบกินอะไรมากที่สุด
ฮะ
ตอนที่
ย่ากินข้าวนะกินข้าวกับ ส้มอ่ะยำน้ำปลา ส้มอ่ะส้มมะม่วงยำน้ำปลา
ค่ะ
กินทุกมื้อเลยกินเป็นเดือน
อ๋อ
ทีนี้ยายปิ่มก็ทำแกงจืดให้ ลูกชิ้นให้กินมั่ง
ก็เป็น
ทำปลาผัดให้กินมั่ง
แล้วเรื่องการนอนล่ะคะนอน
การนอนนอนไม่หลับ
ทำไมล่ะคะ
ไม่รู้สิมันไม่หลับนี่
โอเค